ไป
หลายเด้ออยู่ร้านหลาย ขอเลขจาก
มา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  หนักบ่ล่ะหนักบ่
นะแต่ว่าอยู่แล้ว
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาชม มาชมสามสิบหกรุ่นเก่าแล้วบัดเนี่ยรถผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านขับคักแล้วบัด
อ้าวแห้งไหมไหม
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านขับคักเลยเด้อ เนี่ยโอ้ยกำลังพาลูกบ้านพัฒนา สิเป็นบุญเบิกบ้านพะนะว่า เอา สามสิบหกแรงมาอยู่ป่าเลยนะ อยู่ป่าออก ดันป่าเลย โอ้ผู้ใหญ่บ้านทำเองเลยตัวเด้ อันนี้ก็ผู้สวยแล้วผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับ
อ๋อวันที่วันที่ครับโอ้
โอ้ทำความสะอาดบุญเทียนบุญเมื่อไหร่ล่ะครับ
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
สิบสี่พฤษภา
บุญเบิกบ้านปะครับ
บุญเบิกบ้านมีหมอลำดนตรี
ครับมีบุญรับดนตรี
ทีม
โอ้คือเก่า
มีบุญตักบาตรพร้อมน้ำเศร้า
ครับครับเออ
ปีทุกปี
ทับทุกปี มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านได้นี่อยู่บ้านได้ผู้ใหญ่บ้านนี่
นนทิบาล
<laughs> บ้านโนนที่บ้าน
นนทิบาลหมู่แปดวังแม่แดง
ครับ หมู่ที่บ้านหมู่แปดบ้านกระแดงนะครับอ้าวผู้ใหญ่บ้านพาลูกบ้านทำเลยผู้ใหญ่บ้านทำเองละมื้อเนี่ยไป มาชมสามที่หกรถผู้ใหญ่บ้านละพาลูกบ้านทำความสะอาด ผู้ใหญ่บ้านอยู่ป่าละบัด <laughs> ดันป่า ไอ้ป่าละมันจะเปลี่ยนเลยวะเนาะมื้อนี้วะ อืออืมแล้วสิเจ เออ คัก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  ร่วมแรงแข่งขันร่วมแรงร่วมใจ เออนักความสะอาดนักความสะอาด ครับเออเลยเลยเลย แน่นอนแน่นอน บุญบังไฟปะนะมันบุญเบิกบ้านมีบังไฟพร้อม บุญเลี้ยงบ้าน เออ ข้างนั้นไม่ยังเอามิมเตีย
แม่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมิมติดต่อเด้อเยอะแล้ว เอามิมพะนะว่า <laughs> เอามิมเอามิม โอ้โหมีน้ำไปมีน้ำบ่มีน้ำบ่
บัวมีครับบัวมี
โอ้ยโอ้ยมันติดต่อเจ้านี่มิมโอ้ย เป่าเป่าเป่า โอ้ยโอ้ยมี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 เอามาเอามาเอามา เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งพี่ที่รถเอามาเอามาพี่เอามาพี่ เอามาเบิ่งกันนะเป็นได้ฮักมิมนี่ไหม โอ้ยแม่มาหลายเถอะมันติดต่อเจ้า ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง ตอดตะเนาะ ฮักมิมโอ้ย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  โอ้ย พอแล้วพอแล้วมันบ่ไปอีกแล้ว อย่า เออใส่เบิ้งใส่เบิ้งใส่เบิ้งเอามาเอาเบิ้งกันนะ อ่าบ่เคยได้กินมิมนักเสียเด้อแต่เบิ่งก็มาเสียมันจักหน่อยนะบีออกดูเจ้าบีออกดูบีออกไม่ข่อยหน่อยนึง ข่อยสิเสียเบิ่งว่า
ไม่กี่ห้างแล้ว
มันสิห่างแล้วเออ เด้อพี่น้อง เนี่ยกินเมี่ยมละวันเนี่ยมาเด้อกินเมี่ยมเด้อ เมี่ยมเมี่ยมเมี่ยม เมี่ยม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  ทำความสะอาดได้กินเมี่ยมดอนปูตาเนี่ย มีสร้างมีมามีไก่
โอ้ยทำบุญ เอ้
เด้อ
ย ถึงมันตัดได้เหรอเนี่ย
โอ้ย
ไปกินได้ปะ
ขึ้นได้โพดขึ้นตั้งความสะอาดขึ้นว่าเป็นยังเราขึ้นไปรถขึ้นไปรถ ขึ้นไปรถขึ้นไปรถ เออคุบเข้าลงก็เป็นยังดอกเขาตั้งความสะอาดได้เพิ่น เออพูดอ่ะ เออทำเฮี้ยนหน่อยต้นเฮี้ยนหน่อยปูตา ปูจะสิดีใจตัวมีผู้สาวขึ้นไปหา <laughs> ที่ว่าประกาศจะได้ไปตั้งความสะอาดให้ปูครับนะ ลูกเออหลานลูกหลานขึ้นไปหานะมันก็สิดีใจได้ถึงไว้เลยเบอร์หมดละเจ้าอ่ะ
ลูกหลานทำความสะอาดให้
วันตัวเองมาแรกมาบอกผมน้ำเนี่ยเด้อ
อันนี้ว่าตัดออกเตี๋ย
แล้วออกรถขันวานบ่งามหูงามตา อืม
เพราะว่ามันดีเนี่ยของนั้นแหละนะ
ผ่านมักไฟเห็ดบ้านไหนล่ะกรรมการ
ทีนี้ว่าบ่มีบังไฟมีจุดว่าแม่นี่ละ
อ๋อจุดรวมแอม
เออเพราะว่า
อ๋อจุดจุดจุดตั้งแต่ถวายผู้ตาซื่อ
จ้าจ้าเพราะว่ากรรมการหายาก
กรรมการหายากอ๋อออกกรรมการบักไฟหายาก
กรรมการบังไฟหายากให้หาอย่าได้สิบ
ให้หาอยากได้สิบ
ต้องเอามันหรอกมันหรอก
โอ้ให้หาอยากได้สิบแปลคู่ใบวางได้ครับ
เอาให้พันหาอย่าได้สองพัน
โอ้น่าเตียให้หาอยากได้สิบ
เขาให้สองพันมันจะได้สามพันหา
โอ้น่าเตียโอ้
เอาหัวแล้วว่า
โอ้ความหมายให้หาอยากได้สิบเป็นตันเท่านั้นเนาะ
การกันเอาบ้านเจ้าของจับเองกันว่าโกงกัน ไม่ว่าเอา
ว่าเดี๋ยวของจับเป็นว่าโกงกัน
เออเรียนเอา
อืม
ว่างมาแดงรถ
อืมอืมอืม
ไล่ก้นกันนี้ดอก
อืมอืม โอ้ กำลังสิบแปดกำลังสิบแปด สะอาดหูสะอาดตาเลยบัด
เดี๋ยวจะได้ถูยกเดี๋ยวจะได้ถูยก
เออไม่ค่อยถู ไม่ค่อยถู ให้มันดินแห้งๆก่อนมันหัวก็ฝนตกหมู่บ้านนี่เนาะ โอ้มาตั้งแต่ซุปจองหน้าห้านเนาะนี่เนาะ มาตั้งแต่ซุปจองหน้าห้านเนาะผู้หญิงนี่เนาะ โอ้กับผู้บ่จองหน้าห้านเขาบ่คือสิบ่มาเขาบ่เห็นมาเนาะบัดซุปจองหน้าห้านเห็นหน้าอยู่
ศาสตร์ก็มาอยู่บ่ได้มาตลาดหาน
เต้
หาตะเลน เฮ็ดเวียกก็มาอยู่
โอ
บ่แม่นสิถ่ายรูปลงเฟซไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เด้อ
้ บ่แม่นบ่แม่นอัน บ่แม่นว่าสิมาแตะผู้อัน เฮ็ดหน้าห้านเนาะจองหน้าห้านซั่นดอก
ไป
<laughs> ฮะเออให้ร่ำให้รวยหมดทุกคนล่ะมาเฮ็ดเด้อถึกหวยรวยเบอร์ล่ะเฮ็ดให้ดอนปู่ตา
หมาตัวนี้หมาผู้ใดดอกมันก็
อืม กวดสะอาดสะอาดเด้อล่ะเด้อแต่เพิ่นให้หวยให้หวยรวยเบอร์ <laughs> กวดสะอาดสะอาดสิได้แฟนคนโก้สิได้ตู้ผู้งามตัวกวดสะอาดสะอาดแล้ว โอ้คัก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 กูละ อยากได้หยังก็สิได้แหละแม่ตั้งความตาได้ดอนปู่ตาเนาะ
เอาไปบ่เคยเห็นเนาะ
หมอลำก็สิตั้งอยู่ลานปูนนี่ตัวเนาะ
บ่บ่ขายดอก
รับเลยว่าตั้งที่
อ๋อถือว่าเต้นน้ำมู เอาก็ออกมาเต้นมาสิม่วนบ่เงินไหนก่อนชวนขายแล้ว
กับทั้งขายทั้งกินตัวนะ
อ๋อขาดทุนพอดี
ระวังสั้นหัวแล้วมาขายกับน้องมาตุ้ม
เมาแล้วมามาพี่พี่ แม่ไม่ใครไปใส่นอกแบบนี้
กวดลากวดกวดเออกวดแต่ว่าสะอาดสะอาดเออละละเออ เริ่มแล้วเริ่มแล้วบึ้มบั่มบึ้มบั่มแล้วบัด โอ้คือขาดไว้เดี๋ยวมา ไปเบ้อ นั่นอ่ะเออ
ที่น้ำย่อยแดงมาแน่น้อยแต่ว่าย่อยแดงกับว่าไหนที่ ตอนมาหอดแกนี่มันจ้า
ยังละเฮ็ดยัง โอ้ แว่นตาถือกันหมอกมันมั่ว
ยังอีกละ เจ้าอ่อน
โอ้ขาดไว้ขาดไว้พูดอ่ะโอ้ตกส่วนซานส่วนซานลง เออ
คุณล่ะคนเอากันมาให้แล้วนี่แม่น่ะก่อนต้องชมน่ะเราเท้ามันลงกันเลย
<laughs>
แต่ว่ายายแดงกินปานมูนั่น
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านเราอยากมาให้เอาน้ำโคกมาให้ตีผู้ใหญ่บ้านโอ้เล่าเหล็กกับพี่ ผู้ใหญ่บ้าน
ไปไงพระอาทิตย์ไปไปหิวน้ำไปเจ้า
ไปหิวรถไปหิวรถโอ้ไปตีละไปไปหิวน้ำไปน้ำเนี่ยสันไปไป ไป
เอ๊ะหมานี่นะ ว่ามึงกระ
เนี่ย มันไปเหี้ยว่างันก้ม
ผมไปเบิ่ง ไปเบิ่งเลขเบิ่งเลขกันน่ะ เปิดเบิ่งเลขเปิดเบิ่งเลข
เออถ้าควบสะอาดมือเดียวได้เงินเฮียกับพี่วันอร่อยนี่กูได้เฮียแล้วมันนะ ว่าแม่ดอก เอาหมดเจ้าจะไปเอาน้ำใส่ ค้นน้ำไปไปค้นน้ำ ไปค้นน้ำไปได้ตักไอ้เพิ่นได้เลยค่ะตักไอ้เพิ่นได้เด็กมาเพิ่นเด้อเจ้าเจ้าตักรถข่อยเฮ็ดอันนี้อยู่
บอกคนสิทายให้คนสิทายให้ไปไปเออไปทายบัด
ข่อยเฮ็ดอันนี้อยู่
ไปไป
ไปตัว
อ้าวบัดนี้ไปผู้สาวกับผู้บ่าวกำลังสิลงทาน้ำ อุ้ย
ขา
เราบ่ได้เจงแต่ทาย ยูทูบ เลยเราเหตุงานกับเจงงานสังคมเรากับเจงค่ะ ผู้หลาบู
บนที่ตั้งงานบนเตียงล่ะมันตั้งมีเมียเด้อ
โอ้ยสมน้ำหน้า
เนาะเนาะมันตั้งมีเมีย
ไล่คัก มันหน้าตาดีปัญหาเนี่ยบ่ได้เงือกเที่ยเลย
เอ้ยมันตั้งมีเมียตั้งปีห้องเนี่ยโสดโสด โสด เอ้ย
เอาตัวทหารบัด
โสด คนนี้ก็โสดเด้อคนนี้คนนี้ก็โสด เอ้ย มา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  หนักบ่ล่ะหนักบ่
บัดจะว่าอยู่แล้วบัด
เออ หิวน้ำเนาะ โอ้ยก็หิวน้ำเด้อเขา มันก็หิวน้ำปะนะว่าหันนะ เออ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวดอนเดียวหน่อยๆเดี๋ยวดอนเดียวหน่อยๆลุง เดี๋ยวดอนเดียวหน่อยๆใกล้แล้วเฮ้ย เอาล่างละ ล่างดีๆนะครับเด้อล่างดีๆสิได้ผัวคนโก้สิได้สู้ผู้งามเด้อล่างละละ เยี่ยงคุณลุนชิลินละบ้านเนี่ย ใกล้สีเสร็จแล้วใกล้สีเสร็จแล้ว เนี่ยเดิน เดินหมอลำหมอแรงวันที่สิบหก เออวันที่สิบสี่ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการพัฒนาดอนปู่ตา ของหมู่บ้านเด้อของชุมชนโนนที่บ้านเด้อพี่น้องเพิ่นเสียบุญเบิกบ้านวันที่สิบสี่ สิบสี่พฤษภาคมนี้ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นปรับความสะอาดดอนปู่ตาเพิ่นสิจัดงานอยู่นี่นั่น วันที่สิบสี่มันก็สิมีหมอลำนี่ล่ะหมอลำยามเว้น มีบั้งไฟจูดถวายดอนปู่ตาบ่มีบั้งไฟแข่งขันกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ได้มาฮอกก็มัวแต่เสีย <laughs> ขยันตัวเนาะ พอเฒ่าขับรถไถลูกเขยมาฟันเฉยเนี่ยลูกเขยพยาบาล <laughs>